สวัสดีครับน้องๆ อยู่ในเกมเดิมกัน Bleach Eternal Soul จากเมื่อกลางวันนี้เป็นประเด็นในแชท ว่าทำไมงิน งิน งินชายหาดถึง ulti ได้สองที วันนี้เรามาลองลอง test ให้ดูกัน ว่าทำไมมันถึง ulti ได้สองที ไปดูงินกันก่อน เดี๋ยวเราไปลองกันในหอนะ ปกติอ่ะมันจะ ulti ได้แค่ทีเดียวแล้วมันก็ดูด fury กลับมาให้ตัวเองใช่ไหม แล้วก็ให้เพื่อนคนหนึ่งที่มี Attack สูงที่สุด อ่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ Attack ตัวที่สูงที่สุดตอนนี้ก็เป็นน่าจะเป็นเนลนะ ดูนะ มันจะดูดให้เนล อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว สามตัวดูดให้เนล เห็นปะ แล้วมันจะได้กลับคืนมาที่ตัวเอง เนี่ย ฟูรี่มันเต็ม หนึ่งพัน อ่ะ มันได้กลับคืนมาที่ตัวเองประมาณเนี้ย ตอนนี้ประมาณ เจ็ดร้อยมั้ง เนลก็จะ ulti ได้ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าว่าทำไมมันถึง ulti ได้สองที น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันต้องใส่ โซ อาชูล่า เดี๋ยวเราเอาอาชูล่าให้ ให้งินใส่นะ ลองในหอกับอารีนามันจะเหมือนกันไหม พี่ไม่แน่ใจนะ ต้องมาลองดู อืม ในหอมันน่าจะได้ ulti เยอะกว่า อืม เมื่อกี้มันดูสามตัวมันได้กลับมาเยอะ ปึ้ง เนี่ยดูสามตัว เห็นปะ เนี่ยงินจะ ulti ได้สองที หืม อ๋อ เนลมันโดนสะท้อนมันก็เลยได้นี่ เราไปลองดูในอารีนา อันนี้หอพี่ก็ติดไว้ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่มีเวลาลง เล่นต้องสามตัวก็เลย ไม่รู้จะลงยังไง อ่ะ เรามาเล่นในหอกันนะ เราดูกันแบบว่าที่ไม่ ไม่ต้อง ไม่ใช้ เอ้ย ไม่ใช้ป้า ไม่ใช้ป้าในการ บูสต์เกจให้มันเต็มไวๆ ลองกับคนที่เขาแข็งๆ อันนี้ดูได้ <laughs> ดูได้ตัวเดียว โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้ามันดูดได้สามทีอ่ะ อ่า passive มันไม่ใช่ passive ดิ skill สี่แค่อัพ skill สี่อ่ะโดยที่ไม่ปลุกนะ มันจะดูด fury ตัวละสองร้อยถ้าไม่ปลุกจะได้กลับคืนมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าได้ตัวละร้อย สามตัวก็สามร้อย แต่ถ้าเมื่อปลุกเมื่อไหร่มันจะดูดคืน กลับมาที่ตัวเองและเพื่อนที่มี attack สูงที่สุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือดูดตัวละสองร้อย สามตัวเป็นหกร้อย หกร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกแปด หกแปด สี่สิบแปด สี่ร้อยแปดสิบ ได้กลับมา สี่ร้อยแปดสิบ fury ที่เราจะใช้นี่ได้เราต้องมี เราต้องมี fury เต็มทั้งหมด หนึ่งพัน ได้กลับมา สี่ร้อยแปดสิบ ถ้ามันบวกกับโซอาชูล่าอีก เท่ากับว่ามันจะได้ fury ได้สองทีอ่ะ งินอ่ะ แต่อันเนี้ย ที่ให้ดูก็คือยังไม่มีป้าใช่ป่ะ ที่พี่บอก มันจะดูดเราไม่เต็ม ถ้าได้ดูดสามตัวก็ดูดไม่เต็ม อันนี้สองตัว เอาไหม ลองให้ดูว่าดูดสามตัวแล้วมัน มันจะมีอยู่นิดนึงอ่ะที่ขาดไปมันยังไม่เต็ม หนึ่งพัน มันก็เลยใช้ไม่ได้ ถึงจะใส่โซอาชูล่าที่ตรงสายแล้วก็อัพเต็มก็เถอะ เห็นปะ มันจะยังไม่เต็ม เดี๋ยวเราเรามาลองใส่ป้า ป้าก็ยังไม่ได้ปลุก ไม่ได้ เอ้ย ยังไม่ได้ รุนแดง เป็นป้าแบบธรรมดา ลองดูนะ ว่ามันจะได้กลับมาเท่าไหร่ เราให้ป้าบูทฟูรี่ก่อน ป้าเพิ่มให้หนึ่งร้อย แล้วก็ความเร็วในการ เพิ่มเกรด อันนี้มันดูดได้สองตัวไง มันเลยไม่เต็ม เอาไหม ถ้ามันดูดได้สามตัวมันจะฟูรี่ได้สองที เดี๋ยวนี้ทีมอารีนาแต่ละคนเขาก็ลงแต่พวกตัว sup ที่มันว่า ถึกๆ แล้วก็เอาตัว damage ไปยืนใส่ตรงตำแหน่ง sup แทน เพื่อจะได้ให้ยืนทำ damage ให้ได้นานที่สุด แล้วแต่คนเล่นนะนะ ถ้าคนแบบทีม speed เขาก็ จัดมา turn เดียวจบ ไม่ต้องมาหวังหลายๆ turn ข้อดีของมันก็คือได้ fury สอง สองทีก็จริงแหละ แต่ว่า เอ้า ทำไมไม่เต็มล่ะ เออ ทำไมถึงไม่เต็ม หรือว่าไม่ได้จากหอ หรือมันต้องบวกหอเนลด้วย หรือเปล่า งั้นเราลองใส่ให้มันเต็มดู ลองใส่ให้มันเต็มทีม ลองไม่ต้องลองแบบตัว damage อะ ลองแค่เต็มทีมเฉยๆอ่ะ ตอนนี้เป็น หอ หอเนลละ หอหงแดง อืม ไปไหนละ อยู่ข้างบนเนาะ เมื่อกี้มันก็ควรจะเต็มนะ ทำไมมันถึงไม่เต็ม ดูดได้สองตัว ถ้ามันลองกับคนข้ามเซิร์ฟได้ก็น่าจะ พอวัดฝีมือได้อยู่ แต่มันยังไม่เปิดฟังก์ชันเนี่ย เราต้องรออัพ patch ไปเรื่อยๆ เหมือนกับไอเนี่ย พวก ตัวเทศกาลที่จะเข้าเข้าร้านค้ากิจกรรมอ่ะ มันก็ยังไม่สามารถแลกได้ ต้องรอแบบว่ากิจกรรมที่จะเปิดมาก่อน เห็นปะ มันจะดูได้สองตัว เอ้ยสอง ดูสามตัว แล้วก็ฟูรี่ได้สองที ปึ้ง แล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง เพราะมันน่าจะใช้ร่วมกับหอเนล หอเนลอะ หอหงแดงคือมัน เมื่อเนลใช้ ulti หรือว่าแต่ละคนใช้ ulti อะ มันจะเด้งฟูรี่กลับมาประมาณร้อยกว่า นิดๆ โอเค น่าจะไม่มีแค่ ไม่มีอะไรแล้วแหละ แต่ว่าจะบอกว่าข้อ ข้อดีมันก็คือ มันฟูรี่ได้สองทีจริงก็ได้ แต่ว่าเนลอะ ไอ้งินอะ มันเป็นมังกรฟ้าอยู่แล้ว มันไม่จำเป็นต้องใส่อาชูล่าหรอก มันเอาไปอาชูล่าไปให้ตัวอื่นใส่จะมีประโยชน์กว่า พวกสายอื่นที่เขาไม่ได้ ulti turn แรกอะ มันจะมีประโยชน์กว่า อันนี้พี่ก็ใส่เป็น ให้อุ่น ไว้ลงทีมอุ่น นอกจากอาชูล่ามันจะ ulti ได้เร็วอะ แล้วมันยังมี passive ไอ้ลด damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีสำหรับสายแทง แล้วก็ Attack ก็ดี เดี๋ยวเราไปลงหอกันดีกว่า ไม่หอดิ ไปตีบอสกันดีกว่า อืม อ่า เอาตัวอะไรดี เอาตัวที่ตั้งไว้ก็ได้ อยากลอง อยากลองซันเงสึ เจ็ดดาว ซันเงสึร่างแก่เจ็ดดาว จริงๆถ้าเราใส่สามเซตได้ก็ดี เซตหงสองมังกรสองแล้วก็เสือสอง มันจะ boost damage ได้เยอะกว่า แต่นี้พี่ลอง passive ของ ซันเงสึเจ็ดดาว ซันมันดีตรงที่ buff fury ให้ทีมอะ แรงอยู่ อัพ fury ให้ทีมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบกิจกรรมไหนหรือว่าอะไรที่เราใช้ fury บ่อยๆอ่ะก็ ช่วยได้เยอะ ตีทีนี่โอ้โห ไม่ต้องสืบ ตัวนี้ก็ไม่ได้ลง บอส ด้วยมือมา นานแล้ว เพราะว่ากด auto ปุ๊บมันก็สองร้อย สองร้อยนิดๆเราไม่จำเป็นต้องไปเอาสามร้อยเพราะมันไม่ถึงอยู่แล้วไง ก็เลยยังไม่ได้ใช้มือ ก็แบบว่าปล่อย auto ไปเลยแล้วก็มาดูอีกทีได้สองร้อยนิดๆก็เท่ากับว่าเท่าไหร่ยี่สิบเก้ากล่อง ถ้าใครมีงินที่ ห้าดาวอ่ะปลุกก็เอาลงบอสดี ดีกว่าซันหนุ่มเยอะ ซันหนุ่มได้แค่ตีปกติแรง skill มันไม่แรง skill มันเป็นหมู งินนี้ทั้ง ทั้งตีปกติแรงแล้วก็ skill ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถ้าใครปลุกนะ สิบล้าน แนวแทบจะไม่ขี้เลย พอเราอัพตัวมาเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องหวังเลยว่าจะ รับ ulti บอสแล้วเกรดเพิ่มอะแทบจะไม่ขึ้น เหมือนโดนบอสกระทืบทีหนึ่งอะเกรดแทบไม่ขึ้น พอเราไม่โดน damage เห็นปะ ก็เลยไม่ได้หวังว่าลด fury จะมีปัญหากับทีม เอาตัวที่แบบว่าตีปกติแรงๆมาเล่น เทศกาลต่อไป มีหลายข่าวก็บอกว่านี่ยี่สิบสี่มีนา ยี่สิบสี่มีนาวันอะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่จริงๆถ้าให้เดานะ อยากจะให้ อยากจะให้มันมาตอน สิบเก้า พฤษภามากกว่า ไม่อยากให้มันมา ยี่สิบสี่ มีนาเลย เราเก็บเศษไม่ทัน เก็บหยกไม่ทัน ไหนจะเล่นต้องหลาย ไอ ดี แล้วตัวนี้พี่ก็ไม่ได้เติมแล้ว ตัวนี้ได้มาฟรีนะ คนเก่าเขาเลิกเล่นเขาก็เลยให้มาฟรี ให้เรามาดูแลต่อ ปกติผมก็เล่นอยู่เซิร์ฟหกกับสองสามเก้า สองเซิร์ฟ อันนี้ได้เจ็ดสิบสามมาอีกเซิร์ฟหนึ่ง ก็ต้องมานั่งดู ไม่ได้เติมตั้งแต่เทศกาล เทศกาลเนมุที่เขาเลิกเล่นน่ะ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เติมอีกเลย ไปเติมตัวหลักก็แทบจะหลายบาทแหละ เพราะเซิร์ฟหกที่เล่นอยู่อะ คนเล่นเยอะ มันน่าเติมเล่นมากกว่า ส่วนเซิร์ฟเนี้ย ไม่ ไม่มีคนเล่นน่ะ คนเล่นอยู่ก็เท่าเดิม แต่เซิร์ฟหกมีคนเล่นใหม่ๆมาตลอด ใครจะเล่นอะไรก็บริหารจัดการให้ดี บริหารจัดการหยกอะ ตัวเทศกาลอะ เก่งทุกตัว จริงนะ ตัวตู้ปกติก็เอาแค่เศษแดงพอ ตัว ส่วนเอาหยกอะ ไปใช้กับตัวเทศกาลแทน อืม โอ้ ได้อะไรมา โอเค ตอนนี้ตัวก็แค่นี้แหละ ไม่ได้อัพอะไรเพิ่ม เพิ่งจะได้ เพิ่งจะได้ Neo X มาเมื่อเทศกาลล่าสุด เพราะว่าเราไม่ได้ดองหยก ได้ Neo X ปลุกมาก็นี่แหละ ได้แค่นี้ อัพไปแค่นี้ แล้วก็รอเก็บเศษตัวอื่นเอา อืม ไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวเราก็รอดูจากแชทเซิร์ฟนี่แหละว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน ค่อยเอามาทำคลิปให้ดูแล้วกัน โอเคทุกคน แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย